มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ผมว่าร้านเนี้ยน้องคนเนี้ยเป็นจอมยุทธคนหนึ่งเลยสำหรับสายก๋วยเตี๋ยวเนื้อจังหวัดสมุทรสงครามนะร้านน้องเขาอยู่แถววัดปัจจันตาราม น้องเขาน่ารักมากพูดจาโคตรดียังเป็นเด็กหนุ่มทำมาหากินไฟแรง ร้านอ่ะเขาขายในบ้านนะครับ จับ จี พี เอส มาดีกว่า นี่ เดี๋ยวต่อ ต้มตุ๋นในสวน มาแล้วสั่งไปสองอย่างของผมมันเนื้อชัวร์นี่ดูเนื้อก่อนเกาเหลาเนื้อเปื่อย เนื้อแต่ละชิ้นนี่หั่นมานะครบถ้วนนะเนื้อมันพังผืดที่เปื่อยแล้วสีน้ำน้องเขาตั้งใจทำอ่ะกากหมูเขาอร่อยแรปมาอย่างดีปกติอ่ะผมเป็นคนไม่ปรุงเลยเลยแต่ร้านเนี้ยผมชอบใส่อันนี้เต้าหู้ยี้คือเต้าหู้ยี้อ่ะมันมีทั้งความเค็มและความเปรี้ยวอ่อนๆอยู่ในตัวมันอ่ะแล้วสีมันสวยผมชอบใส่แล้วมันฟุ้งฟิ้งอ่ะสีชมพูอ่ะจะเล่นชิ้นนี้แล้วกันนะ โอ้โห หอม น้ำซุปรสชาติดี เนื้อ texture ดี มีให้เคี้ยว ผังผืด เปื่อย ส่วนที่เป็นมันละลาย แนะนำเลยอ่ะ ดูดิ นะ มาลองเองดีกว่า เขามีหมูด้วยนะ มีบะหมี่หมูหมักน้ำแดง ดู ดูบะหมี่ลวกมาดีอ่ะ หมูผมว่าไม่แผ่ว ไม่ต้องห่วง ใครไม่ใช่สายเนื้อมากินหมู เตี๋ยวต่อต้มตุ๋นในสวนวัดประจันตารามจังหวัดสมุทรสงคราม เปี่ยมคุณภาพ